สวัสดีค่ะคุณพร้อมพันธ์นะคะ และก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ภายใต้การนำท่านสมศักดิ์ขำทวีพรหมนะคะ จะได้จัดงานประเพณีบุญผะเหวดที่จะมีขึ้นในต้นเดือนมีนาคม คือ หนึ่งถึงสาม มีนาคม อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดนะคะ หรือว่าที่บึงพลาญชัย งานนี้เป็นงานที่ศรัทธาอันแรงกล้าของชาวร้อยเอ็ดที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ โดยการนำน้อมนำ ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชุกพระเวสสันดรชาดกก่อนที่ท่านจะไปตรัสรู้นะคะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือพระเวสสันดรชาดกนะคะ ในงานนี้ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเขามีศรัทธาอันแรงกล้าในการที่จะ เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและคนไทยทั้งประเทศและก็ทั่วโลก ได้มาเห็นศรัทธาของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดว่าในงานนี้ชาวร้อยเอ็ดทำอะไรบ้าง เป็นงานยิ่งใหญ่ระดับชาตินะคะ โดยวันแรกเนี่ยได้มีอัญเชิญพระอุปคุตพระราชทานแห่ไปที่ประดิษฐานที่เกาะกลางบึง ตรงนี้เชื่อว่าเป็นพระปราบมาร คือการจัดงาน หนึ่งถึงสาม มีนาคมจะเป็นไปอย่างราบรื่น และในงานนี้พิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมานั่นก็คือว่า มีสวดสืบชะตาเสริมบารมี วันนั้นจะเชิญชวนแต่งนุ่งขาวห่มขาวค่ะอ่าก็อยากจะเรียนเชิญชวนว่าสวดสืบชะตาเสริมบารมีเนี่ย เป็นสิริมงคลกับตนเอง ได้สวดอิติปิโสภควาเนี่ยจะเกิดการคนจะยกย่องสรรเสริญ ได้ลาภยศสรรเสริญบารมี
ครับ
มีคนยกย่องเนี่ยวันที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ใครมาเที่ยวบุญผะเหวดเนี่ยสุดยอดมากๆเลย
ครับ
มาวันที่สองปีนี้แปลกกว่าทุกปีที่ผ่านมา เดิมเราใช้ขบวนแห่ช่วงเช้า
ครับ
เดือนมีนาคมช่วงเช้าเนี่ยร้อนมาก ปีนี้เปลี่ยนมาเป็น สิบหกนาฬิกา
ตอนเย็น
ตอนเย็นนะคะบอกตรงๆว่าหลังจากท่านไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวแล้ว ตอนเย็นออกมาเถอะค่ะ เรามาชมขบวนแห่พระเวทเข้าเมือง ประตูสาเกตรอบบึงพลานชัยกันนะคะ ซึ่งขบวนเนี่ยมีขบวนนำด้วยเฉลิมพระเกียรติในหลวง
ครับ
นะคะ ตามด้วยขบวนคำขวัญจังหวัดนะคะ แล้วก็ท่านจะเห็นขบวนแห่บุญพระเวทสิบสามกัน แต่ละกันได้อะไร คุณพร้อมพันธ์และคุณผู้ชม
ครับ
บอกตรงๆว่าอยากให้ไปมากๆเลยว่า ตรงนั้นท่านจะได้ปัญญาและบารมี ในแต่ละกันต่างๆ สอนให้เราท่านจะได้หมดเลย อย่างการแรกสอนให้เราเป็นคนรู้จักอธิษฐาน ต้องเป็นคนอธิษฐาน เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นเลิศ มีความพยายาม ความเพียรวิริยะอุตสาหะ ท่านทาน ทานแล้วว่าทรัพย์สินสลิงคาร แต่สุดท้าย ทานลูกทานเมียเนาะแต่สุดท้ายท่านก็กลับมา
ครับ ครับ
ได้หมดหมดทุกอย่างเลย
ครับ
กันสุดท้าย อยากให้พี่น้องสิบสองราศีเนี่ย ได้ทำบุญกับกันที่สิบสาม กันที่สิบสามเนี่ยนครกันได้ลูกเมียได้อะไรต่างๆ ทรัพย์สินกลับคืนมา ตรงนี้ลาภยศสรรเสริญได้มาหมดเลย
ครับ
นะคะ ในวันที่สอง แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงและงานแถลงสองวันนะคะ
ครับ
งานพระแรงมีวันที่สองมีนาคม
ครับ
ส่วนวันที่สามมีนาคมคุณพร้อมพันธ์คุณผู้ชมคะ ตรงนี้บอกตรงๆว่าเป็นวันที่ชาวร้อยเอ็ดศรัทธายิ่งใหญ่จากยี่สิบอำเภอเลย ตรงนี้ก็คือ
ทำอะไรฮะ
จะมาทำบุญฟังเทศมหาชาติ
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแห่ข้าวพันก้อน
ครับ
แห่ข้าวพันก้อนก็คือเรียกว่าทำบุญกับดวงวิญญาณที่ไร้ญาติ
ใช่
<coughs> ตรงนี้ทำบุญให้ละ
ครับชาว
เช้าต่อมาทำบุญตักบาตร
ฮะ
พระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป
ครับผม
ทำบุญให้กับตัวเองละทำบุญให้กับญาติตัวเองละ
ครับ ครับ
ต่อมาแห่กันจอบกันหลอน
ครับ
แล้วก็มาฟังเทศสิบสามกันวันเดียวจบได้พบพระศรีอริยเมตไตรแล้วกันจอบกันหลอนเนี่ยเป็นเงินศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดก็อยากเชิญชวนชาวร้อยเอ็ดและชาวนครพนมและท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน
ครับผม ครับผมครับ
ทุกท่านทุกคนทั่วประเทศเนี่ยมาสัมผัสมหัศจรรย์ Amazing บุญผะเหวดร้อยเอ็ด
ครับ
นะคะบุญผะเหวด Festival กัน
ครับผมครับปีนี้ไม่ใช่ธรรมดาอย่างแน่นอน
มาเฉลิมฉลอง โอ้ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับผมครับ
แล้วจะได้เห็นว่าศรัทธาของชาวร้อยเอ็ดคือบุญผะเหวดมีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ครับ ครับ
แต่บุญผะเหวดที่ร้อยเอ็ดทำได้สมแบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ
ครับผม
ก็อยากจะ ให้ความมั่นใจว่าท่านมาเที่ยวเถอะค่ะงานบุญผะเหวดท่านจะได้ลาภยศสรรเสริญบารมีรุ่งเรืองตลอดชีวิตค่ะ
ครบครันเลยฮะและที่สำคัญที่สุดพ่อเมืองร้อยเอ็ดคือสมศักดิ์คำทวีพรหมนั้นคนนครพนมเก่าครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไปยังมาแล้วกันย้อน เป็น